สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเหรียญดีบุกร.8 25 สตางค์ปี 2489 เนื้อดีบุกไม่ผ่านใช้หายากน่าสะสม 2 เหรียญนะครับ 250 บาท ตกเหรียญละ100ค่าส่ง 50 ด่วนเนาะ ให้เวลา 3 วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 2 3 กดหยุดครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือของเพื่อนๆแบบนี้นะครับ จะได้เห็นรายละเอียดขอบเหรียญนอก เม็ดจุดด้านในขอบเหรียญ เส้นผมครบ เครื่องลาดบา สวยกริบนะครับ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพขยาย หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป แล้วให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ เอามานั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ สบายๆ ได้เลยนะครับ จิบกาแฟอร่อยๆ มา 1 2 3 กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ ให้เวลา 3 วินาที 1 2 3 กดหยุดครับ แคปภาพครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือได้นะครับเพื่อนๆ หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟอร่อยๆ หอมๆ นะครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่กดติดตามช่องนี้นะครับ เพื่อนๆ จะได้รับการแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีในช่อง YouTube ตรงกระดิ่งช่อง YouTube ของเพื่อนๆ ติ๊งๆ เป็นเลขหนึ่งสีแดงเลยนะครับ เมื่อผมอัปโหลดคลิป 3 ทุ่มได้ดู 3 ทุ่ม โหลดเสร็จตี 2 ดูตี 2 โหลดเสร็จตี 5 ดูตี 5 โหลดเสร็จ 9 โมงเช้าได้ดู 9 โมงเช้ากันเลยทีเดียว สำหรับใครที่กดติดตามนะครับ และรอบหน้าผมจะอัปโหลดคลิปที่เป็นเหรียญหายากกว่าเดิม เก่าแก่กว่าเดิม แล้วก็โบราณกว่าเดิม มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับ bye bye สวัสดีครับ ไปแล้วนะ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ อยากซื้อเหรียญราคาถูก ต้องมาที่เพจ Facebook 3 เพจ อยากขายเหรียญราคาถูก ต้องมาที่เพจ อยากซื้อเหรียญราคาถูกมาที่เพจ 3 เพจ อยากขายเหรียญได้กำไรดีต้องมาที่เพจ 3 เพจนี้ 1 เพจอะไรครับ 1 เพจห้องลับนักสะสม ห้องลับนักสะสมจะมีสมาชิกอยู่ 115,000 คน กลุ่มที่ 2 ห้องเปิดนักสะสมมีสมาชิก 35,000 คน กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มนี้ กลุ่มเปิดเสรีนักสะสม มีสมาชิก 85,000 คน จำนวนสมาชิกโดยประมาณณวันที่ 28 นะครับ วันจันทร์ที่ 28 มิถุนายน 2564 สำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ